ผัวขาผัวขาผัวขาสวยไหม
อะไร น่ารำคาญ
อ้าวมึงกล้าขึ้นเสียงกับเมียมึงเหรอ
โอ้ ยอะไรจ๊ะ
ฮะ
มีอะไร
กูสาอารมณ์ดีมาหาเนี่ยนานและไม่มีใครชวนกูไปงานแต่งเลย
อ๋อ
นี่เธอฉันเช่าชุดมาเนี่ยสวยมากปังมากค่าเช่าห้าพันปังไม่ไหว
ค่าเช่าเท่าไหร่นะ
ห้าพัน
ห้าพันบาทเลยเหรอ
เออแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยฉันไปในงานนี้นะฉันต้องสวยต้องเลิศเพราะฉันเกลียดอีเจ้าสาวมันแต่อีเจ้าสาวมันอยากได้ซองมันก็เลยอยากจะให้ฉันไป
แล้วเช่าชุดห้าพันเนี่ยจะเหลือเงินใส่ซองกี่บาท
สามร้อยพอ
อายไม่ได้สามร้อยไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อย่างน้อยต้องสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบเออใช่เพราะเรากินกันสองคน
ใช่แล้วเนี่ยเอาเงินไปเช่าชุดจนหมดแล้วใครจะแต่งหน้าให้จะเอาเงินที่ไหนไปจ้างช่างแต่งหน้าฮะ
นะ ฉันจะจ้าง MadamPam MadamPam คือคนที่รังสรรค์ให้ฉันสวยได้ฉันเชื่ออย่างนั้น
MadamPam มาใช้เงินจ้างอย่างเดียวไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ต้องจุดธูปด้วย
อีสัตว์ <laughs> มึงชมหรือมึงด่า
ชม
เพราะเป็นเทพีนางฟ้านางสวรรค์ว่างั้นเถอะ
เป็นผีตานี
เหี้ย เนี่ยสวยเท่าชุดมาตั้งห้าพันขนาดนี้ค่าแต่งหน้าอีกหมื่นหนึ่งก็เป็นหมื่นห้าใส่ซองสามร้อยห้าสิบ อีเหี้ยดูน่าเกลียดไปปะ
มาก
กูแต่งหน้าเองก็ได้น้องคะพี่บอกไว้เลยว่าชุดสวยสวยทุกอย่างแต่หน้ามึงไม่สวยฮะอะไรมึงก็ไม่ส่งนะคะดังนั้นไปลงทุนกับหน้าดีกว่าลงทุนกับชุดนะคะอีดอกทองเอาเป็นว่าถ้ามึงคิดผิดมึงคิดใหม่แต่งด้วยเครื่องสำอางราคาถูกเบาๆเบาๆเบาๆนี่แหละสวยด้วยตัวเองไปเลยสิคะ
อืม
<laughs> อีดอกเอาไปเช่าชุดหมดแล้วใช่ไหมไม่เหลือเหี้ยไม่เหลือตังค์ไม่เหลืออะไรเลยนะคะลืมคิดไงเพื่อนสาวเนี่ยมันชอบอวดรวยอวดรวยแล้วก็ชอบข่มเราก็ชอบข่มเรารายกาดนะจะสวยหรูหราหมาเห่าหมาหอนไม่ได้เราจะต้องสวยแบบว่าเป๊ะปังสวยหรูดูแพงจะจ้าง MadamPam ก็ไม่มีปัญญาแล้วเพราะไปเช่าชุดหมดแล้วถามเหลือใส่ซองเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบอีดอกไปแดกสองคนถามเจ้าภาพได้เหี้ยอะไรไหมไม่ได้นะคะอ่ะวันนี้เราก็มาแต่งหน้ากันเองเลยแล้วการใช้รองพื้นราคาเบาๆที่เราใช้อยู่ประจำใครที่หน้ามันเนี่ยแต่งหน้าเป็นเนื้อแมทค่ะดีที่สุดค่ะหน้าเนี่ยเหี้ยขนาดไหนคุณก็จะสวยได้นะคะด้วยการใช้พับอาจารย์ฟูกแล้วก็รองพื้นที่คุณใช้ที่เป็นสีเดียวกับใบหน้าของคุณนะคะคุณขากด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 ไปค่ะจำได้ไหมแป้งขาวมณีที่คุณหลายคนถามกันมาว่าซื้อที่ไหนไปตามซื้อก็ได้เลยค่ะที่ท็อปและก็วัตสันไปซื้อกันตามหาได้ด่วนเลยค่ะอันนี้เนี่ยแป้งสูตรขาวใสไร้ความมันทำด้วยกระเจี๊ยบไม่ใช่กระเจียวนะคะ <laughs> เอาหนังหน้าให้เนียนให้กริปก่อนนะคะกดไปนะคะวันนี้เราใช้จีโนแมคเครนะคะการที่เราทารองพื้นที่มีสีเดียวกับใบหน้าเนี่ยมันจะเลิศเหรอคุณแม่หน้ามันก็ดำหมดสิอีดอกทองแหมทำเป็นรู้ดีทำตามบ้างสิอย่าเสือก <laughs> ดูก่อนเราก็มาใช้ บี บี ครีมนะคะคอนซีลเลอร์ก็ได้ บี บี ครีมก็ได้เบอร์สองสองนะคะอันนี้ของดีคาร่าอีดอกเบอร์ขาวสุดที่ได้จากกล่องกล่องสุ่มนะคะอ่ะบีบไปนะคะทาไปให้หน้าเนี่ยมันสว่างแค่เฉพาะจุดพออีดอกสว่างทั้งหน้ามึงก็เป็นจานดาวเทียมสิคะอีดอกไม่ใช่แบบว่ากระทะตาจระเข้นะคะหน้าเนี่ย <laughs> สวยธรรมดาไม่ได้ค่ะอยากสวยแบบกระทะตาจระเข้นะคะอ๋อแล้วชอบแบบมันๆวาวๆอะค่ะได้ค่ะมึงอยากแต่งยังไงก็แต่งไปเลยค่ะดังนั้นปิดคลิปนี้ไปเลยนะคะเอาทาไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองนะคะไม่ต้องกลัวเข้มนะคะงานกลางคืนนะคะเราต้องสวยเราต้องฉ่ำนะคะชุดแพงเนี่ยหลายคนเนี่ยลงทุนแต่ชุดไงไม่เคยคิดหรอกจะลงทุนกับหน้ากับผมบางทีเนี่ยโอ้ยแต่งเองก็ได้ชุดสวยแล้วพาหน้ารอดอีดอกถ่ายรูปมาติดข้างฝาเหี้ยอยากจะเอาปีคุมหัวนะไม่รอดไม่รอดก็คือไม่รอดนะคะลูกเรามาหน้าใสหน้าสวยกันด้วยนี่เลยค่ะแป้งขาวมณีนะคะสูตรขาวใสคุมมันนะคะทำให้หน้าคุณเนี่ยไม่เป็นสิวใครก็แล้วแต่ที่กำลังมองหาอยู่ราคาแค่สามสิบเก้าบาทเท่านั้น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  <laughs> บีบใส่มือไปเลยค่ะเออ MadamPam คะทำไมต้องเป็นแป้งขาวมณีเท่านั้นล่ะคะอีดอกมึงจะเอาแป้งเย็นตางูที่โรยแล้วเย็นๆเนี่ยมาทาหน้าเนี่ยก็ได้นะคะไม่มีใครห้ามเลยเพราะเมื่อก่อนกูก็เอามาทา <laughs> แป้งขาวมณีนะคะไม่ได้ขาวจั๊วนะคะแต่ว่าสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรกระเจี๊ยบและมีอีกสูตรหนึ่งสำหรับคนที่เป็นสิวเยอะๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยลดการอุดตันและอักเสบของสิวนะคะนั่นก็คือขวดสีเหลืองนั่นเองนะคะอ่ะนี่ใครที่เป็นสิวก็ใช้ขวดนี้แต่ถ้าใครอยากหน้าใสไม่มันก็ต้องใช้สูตรนี้ค่ะและถ้าเกิดว่าไม่อยากเป็นสิวไม่อยากหน้ามันมึงเอาสองขวดเนี่ยเทผสมกันเลยแล้วมึงก็ทาหน้านะคะตอนกลางคืนจบ <laughs> ทั้งเช้าทั้งกลางคืนแอนตี้หน้าหนาค่ะ MadamPam เนี่ยมึงใช้อย่างเงี้ยบางแน่นอนสามสิบเก้าบาททาไปเลยนะคะหน้า matte ไร้ยางอายอย่างแน่นอนเดินเข้างานแบบสวยๆไปเลยอีเพื่อนทั้งหลายที่แบบว่านานๆมาเจอสักทีเนี่ยมันก็ต้องแบบว่าสู้ตายกันสิปะวะอีนี่มันก็ชอบข่มเรามันชอบแบบว่าอีดอกสวยกว่ากูอะไรอย่างเงี้ยมีจิ๋มมาตั้งแต่กำเนิดแต่ MadamPam เนี่ยเป็นจิ๋มวิทยาศาสตร์นะคะซึ่งถามว่า option เหมือนกันไหมก็ใกล้เคียงนะคะแต่ถามว่าเหมือนกันไหมไม่เหมือนละค่ะของหล่อนเนี่ยเป็นสีธรรมชาติแต่ของฉันนี่อีดอกสีชมพูเรืองแสง <laughs> แถมอมเขียวด้วย <laughs> การไปงานแต่งเนี่ยมันเหมือนกับการอวดชีวิตด้วยนะกูก็เบื่อเหมือนกันบางทีก็ไม่อยากไปแต่ก็ที่ไปในเพราะอยากแต่งตัวสวยๆอยากไปถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นอกสถานที่อ่ะถ้าอยากขาวอยากใสอยากสวยนี่เลยค่ะแป้งขาวมณีตัวนี้เท่านั้นราคาสามสิบเก้าบาทคุณไปตามหาซื้อกันได้เลยราคาถูกราคาดีคุณภาพเทียบเท่า counter brand บางคนนี่ดอกกูก็ไม่เข้าใจแพ้ counter brand แต่ถามว่าแพ้แป้งขาวมณีไหมอีสัตว์ไม่แพ้เลยหน้าเนียนกิ๊บ เหมือนกูเนี่ย <laughs> และนอกจากแป้งขาวมณีที่มึงต้องมีมึงก็ต้องมีแปรงหกชิ้นเก้าร้อยบาทมึงก็สวยได้ ซื้อเถอะค่ะ อะไรที่มันดีๆเนี่ยซื้อไปบางทีเนี่ยหลายคนอาจจะภูมิใจกับการใช้เครื่องสำอางแพง แต่พอมันอยู่บนหน้ามึงแล้วเนี่ยดิฉันบอกไว้เลยค่ะ ไม่มีใครถาม และไม่มีใครนึกถึงด้วย เนื่องจากสภาพหนังหน้า <laughs> ไม่ได้สวยไง ก็เลยคนไม่มีใครถามไงว่ามึงใช้อะไร มึงใช้แป้งกระปุกละหมื่น ใช้เอ่อครีมรองพื้น แปดพัน เก้าพัน ห้าพัน สามพัน สี่พัน ก็ไม่ได้ช่วยให้สวย ถ้าเกิดว่าใช้แบบผิดวิธีนะคะ แต่ เก้าร้อย บาทคุณสามารถสวยได้ค่ะ ด้วยแปรงขนน้ำมันช้างแมมมอสนะคะ ส่วนหน้าเนี่ยใช้อะไรราคาถูกก็ได้เนี่ยสามหลุมเนี่ยสองร้อยเนี่ยมึงก็สวยได้นะคะอดูดปากค่ะ เพราะอะไรคะ ถ้างานนี้เนี่ยมึงยังไม่มีผัวเนี่ยมึงก็ต้องแต่งให้ดูเป็นคนขาดสารอาหารหนักที่สุด ผู้ชายชอบผู้หญิงขาดสารอาหารอืม ผู้ชายชอบผู้หญิงขาดสารอาหารเพราะอะไร เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาฮิตกันหน้าคล้ายเอเลี่ยนมากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งดีนะคะ สวยไม่สวยไม่รู้แต่ที่รู้ๆเนี่ยหน้าต้องคล้ายๆเอเลี่ยนนะคะ ดูดไปเลยค่ะ ดูดปาก ถูไปเลยถามMadamPamคะถูแรงอย่างนั้นน่าจะด่างไหมคะอีดอกไม่ด่างค่ะ แป้งมันดีจริงๆ นี่แป้งแป้งขาวมณีเนี่ยทำให้ติดเนียนสวยแล้วก็เกลี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ กับ shading แหมราคาสองร้อยถูกกับไตโหง ไม่ใช่แป้งนะคะ shading ถูกเกือบตาย แต่งออกมาแล้วสวยเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณใช้แป้งขาวมณีเนี่ยแต่งยังไงก็เอาอยู่นะคะอาทาไปค่ะ shading จมูกหน่อย ตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยจะเข้าใจว่าเราเนี่ยหายใจกันทางเหงือก หรือหายใจกันทางผิวหนัง ถามว่าMadamPamคะMadamPamปกติเนี่ยหายใจทางไหนคะก็พูดเร็วเหลือเกินค่ะ ไม่รู้เว้นวรรคหายใจเอาตอนไหนเอออันนี้เนี่ยกูแรงเงาให้ทุกคนเข้าใจว่ากูหายใจทางเหงือกเอ้ยไม่ใช่ หายใจทางจมูกนะคะ ถ้าดำก็เอานิ้วถูไปหน่อย จะได้เนียนๆเฮ้ยแต่แปลกนะ หลายคนเนี่ยลองสังเกตดูไหมว่าพอเวลาเอาแป้งแบบว่าแป้งฝุ่นอะมาทาหน้าเนี่ยแล้วมันจะทาอายแชโดว์หรือว่าทาแบบว่า makeup ไม่ค่อยติดนะเอออันนี้เนี่ยคือประสบการณ์ที่ดีนะสำหรับแป้งตัวนี้เนี่ยแป้งขาวมณีเนี่ยสีชมพูเนี่ยคือปังมากปังไม่ไหวนะคะ แต่ดีทั้งสองสูตรตอนกลางคืนเนี่ยเป็นสิวเนี่ยก็เอาเนี่ยอันเนี้ยเอาใส่น้ำแล้วก็กวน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 แล้วก็พอกหน้าเลยนะคะ หน้าหายเป็นสิวอย่างแน่นอน เชื่อMadamPamไหมถ้าไม่เชื่อมึงก็คิดว่ากูตอแหลแล้วแหละ <laughs> ใช้แป้งบูเต้เนี่ยหกสิบบาท แต่ก็ยังไงยังไงก็แพงกว่าอันนี้นะคะ <laughs> อันนี้เนี่ยควบคุมมันกันเหงื่อนะคะทำให้ไม่เป็นสิว แต่อันนี้เนี่ยอาจจะทำให้เป็นสิวอุดตันถ้ามึงล้างหน้าไม่สะอาดนะคะ แต่ไม่ใช่ของก็ไม่ดีนะของก็ดีอาจใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งเลยค่ะทำไฮไลท์ไปทาไปที่ใต้ตานะคะ เพราะว่าอะไรหน้าเราต้องสว่างกระจ่างใสนะดุจเป็นพรีเซนเตอร์เครื่องสำอางแบรนด์ดัง ติดอยู่บนทางด่วนอีสัตว์ประกาศจับ <laughs> ความซวยนะน้องนะ นี่เมื่อคืนนั่งดูไลฟ์สดของอีทิปอีทิปเมาโดนอีมังกรผัวด่าบอกหลวม <laughs> เลียนแบบ MadamPam เหรอคะหลวมเลียนแบบ MadamPam เหรอคะผู้ชายบอกว่าหลวมไม่ค่ะจริงๆเราไม่ได้หลวมนะคะจงจำไว้ผู้หญิงทุกคนคะที่ใครบอกว่าชอบผู้หญิงตัวเล็กเพราะอะไรเพราะการตัวเล็กนะทำให้มันก็ต้องคิดว่ามันต้องฟิต <laughs> กีเราต้องฟิตถูกป่ะจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะแต่ตัวโตตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยกีก็แบบว่ามีอุปกรณ์ใช้เหมือนกันนะคะมีไอระบบอันแอนาล็อกแอนาล็อกเหมือนกันนะคะซึ่งหมายความว่ามันจะหลวมหรือมันจะฟิตไม่ใช่เพราะเราเพราะผู้ชายนะคะ เล็ก <laughs> จบบอกไปเลยบอกเหมือนแกว่งอยู่ในโอ่งหลวมอย่างนั้นอย่างนี้ผู้ชายตัวใหญ่จะตายเนี่ยมีอยู่เท่านี้ถามหน่อยสิจะฟิตอะไรนักหนาล่ะจะเอาตรงไหนมาฟิตกูเนี่ยฟิตแต่มึงเล็ก MadamPam คะมึงจะแต่งหน้าไปงานแต่งงานหรือมึงจะไปเล่นลิเกกันแน่ อย่าว่าแต่มึงสงสัยเลยกูก็สงสัยไม่แต่งเข้มไปก่อนเพราะบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ได้เช็คเงาหน้าตัวเองเลยว่าสวยหรือไม่สวยนะคะอ่ะวันนี้เนี่ยเราใช้ไอตัวอายแชโดว์เนื้อครีมนะคะทาไปที่แก้มเพื่อที่ว่าหน้าเราเนี่ยจะสวยสว่างใสนะคะเอาแตะไปที่ดวงตาด้วยนะคะใช้นิ้วเนี่ยลูบๆขยี้ขยี้นะคะให้อายแชโดว์เนี่ยมันติดทนสีเทากับสีอะไรสวยล่ะคะ MadamPam สีเทาต้องทาตาแบบว่า smoky eye หรือเปล่าได้ค่ะถ้ามึงอยากเป็นปอบผีเจ้า <laughs> ทาอะไรก็ได้มันสวยสดใสไม่จำเป็นว่าต้องแบบว่าใส่ชุดสีเทาแล้วทาตาสีเทาเสมอไปนะคะหน้าเทาเข้าไปแล้วนะคะชุดก็เทาอีกนะคะสรุปคือสวยแพงแบบแบงค์พันถามว่าเพราะอะไรอีสัตว์เทาทั้งหน้าเลย <laughs> แต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองอ่ะตบต่อต่อต่อไปเนียนแล้วถามว่าทำไมหน้าไม่เป็นคราบก็นี่ไงแป้งขาวมณีสีชมพูจัดไปเลยค่ะสวยๆถ้าเกิดว่าใครเนี่ยกลัวหน้าเหนียวใช่ปะอ่ะเอาพับที่เราใช้แป้งฝุ่นเนี่ยกดๆไปที่มีซากแป้งอยู่อะหน้าคุณก็จะระเรื่ออมชมพู สวยไม่ไหวหน้าไม่ด่างกระจ่างใสและที่สำคัญค่ะใครมีร่องน้ำหมากร่องตีนกงตีนกาเนี่ยถามว่าแป้งขาวมณีช่วยได้ไหมคะอีสัตว์ไปหาหมอเถอะง่ายกว่านะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ผิวตกร่องเนี่ยก็นี่เลยค่ะแป้งขาวมณีค่ะนวลเนียนละเอียดทำให้หน้าคุณเนี่ยสวยปิ๊งนี่แหละค่ะสามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะไปตามหากันได้นะคะที่วัตสันหรือบิ๊กซีค่ะไปตามหากันได้เลยนะคะหรือช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนานานะคะแหมแป้งเนี่ยหาง่ายกับผู้ชายอีกนะคะอย่าถามว่า MadamPam คะหนูหาไม่เจออีดอกทอง <laughs> อ่ะเผลอไปแป๊บเดียวก็ไปเขียนคิ้วแล้วนะคะใช้อะไรยี่สิบบาทก็ได้นะคะความสวยฝุ่นปัดคิ้วอันนี้เนี่ยซื้อมาเนี่ยห้าสิบเก้าบาทเขียนไปปัดไปนะคะต้องใช้ดินสอเขียนคิ้วเขียนก่อนนะคะถึงจะทาติดเพราะว่าอะไรคะหน้าเราเนี่ยมันแห้งมัน matte แล้วใครที่หน้ามันเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่ามันอย่างเดียวไม่พอนะคะความมันเนี่ยออกมาแต่ผิวเนี่ยแตกระแหงตกสะเก็ดอะอีดอกเหมือนกับจะลอกคราบอะไรประมาณนั้นนะคะแนะนำว่าให้ทาบำรุงก่อนเยอะๆนะคะตอนกลางคืนและตอนเช้ามาล้างหน้าไอ้ที่ลอกๆน่ะมันจะได้หลุดนะคะเราจะได้ไม่เป็นคำแก้วอีคำแก้วมันเป็นงู <laughs> หลายคนเนี่ยพลาดมานักต่อนักแล้วเขียนคิ้วดำเขียนคิ้วแบบว่าแน่นๆเลยนะคะดำๆเลยแล้วก็เข้าใจว่าคือสวยถ้าเกิดว่าหน้ามึงสวยก็สวยไปรอดไปแต่ถ้าเกิดว่ามาดูอีกทีหนึ่งอีดอกทั้งหน้าเนี่ยคิ้วเด่นสุดผู้ชายจะเข้ามาจีบไหมก็ไม่รู้นะคะแต่ถ้ามืดๆก็ไม่แน่ดังนั้นเนี่ยกรุณาเขียนคิ้วเนี่ยให้เป็นสีน้ำตาลหรือสีน้ำตาลเข้มนะคะอย่าพยายามให้แบบว่ามันเข้มเกินเพราะถ้าเข้มเกินปุ๊บเนี่ยมันจะดูน่ากลัวมันจะดูทื่อๆนะคะมันจะทำให้เราถ่ายรูปออกมาแล้วดูน่ากลัวคิ้วคมนะคะบางคนมั่นใจมากดอกชุดแพงซื้อจากไหนพารากอนนะร้านไข่บูติกมาแบบแพงมากแต่ถามว่าแต่งหน้ายังไงอ๋อพอดีว่าเป็นคนสวยค่ะแต่งหน้าเองก็ได้ <laughs> อีสัตว์ตายมานักต่อนักแล้วชุดสามสี่หมื่นเกือบแสนก็มีแต่หน้านี่เหี้ยมากกระเป๋าใบละสามสี่หมื่นก็ไม่ได้ช่วยให้หน้ามึงสวยขึ้นนะคะอีดอกทองเออคิดค่ะคิดค่ะจ้างจ้างค่ะแต่งไม่ได้ถ้าแต่งเองแล้วไม่สวยจ้างค่ะจ้างเลยจ้างเลือกช่างดีๆอีกคนที่แต่งสวยๆอี MadamPam <laughs> MadamPam คะหนูเนี่ยเครียดมากเลยเนี่ยคิ้วหนูดุมากรกมากยาวมากไม่เป็นทรงแล้วก็ดำปีเลยค่ะ MadamPam ขาพี่ก็อยากบอกนะคะน้องคะมึงไปร้านเสริมสวยมึงไปกันคิ้วออกก็ได้แล้วมึงไปซื้อผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าย้อมสีคิ้วทำให้คิ้วมึงเนี่ยอ่อนลงได้หน้ามึงจะได้ไม่ดุนะคะวิธีแก้มันมีหลายวิธีนะคะดินสอเขียนคิ้วก็มีหลายสีอยู่นะคะปัดเนี่ยเพื่อที่ว่าให้ขนคิ้วเนี่ยไม่ดำบางทีเนี่ยอีดอกทำผมทองเลยแต่คิ้วกับเนี่ยดำเท่ากันเลยนะคะ <laughs> เราใช้มัคคาร่าปัดคิ้วปัดได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าคิ้วดำเสมอไปนะคะไปฟังในช่องช่องหนึ่งเขาบอกว่าคิ้วกับผมต้องเป็นสีเดียวกันไม่ใช่เหรอคะถ้ามึงคิดอย่างนั้นมึงก็ลองแต่งตามเขาแล้วสวยไม่สวยเนี่ยถ่ายรูปมาให้กูดูด้วยเดี๋ยวกูโพสต์วิจารณ์เลยเดี๋ยวกูเขียนเป็นข้อๆให้แล้วกูอัดสคริปต์ให้มึงเลยเอาไหมพอใจยังแต่ถ้าเกิดว่ามึงอยากหน้าใสเนี่ยแป้งขาวมณีเนี่ยช่วยได้ตรงจุดตรงใจอีสัตว์ใช้ทาหน้าก็ได้ใช้โรยยีก็ได้ใช้ทาจักระแลก็ได้และที่สำคัญกูชอบมาทำอะไรรู้ไหมไม่ได้สระผมเลยหัว สามสิบเก้าบาทปังไม่ไหวเฮ้ยควบคุมความมันได้จริงแม้แต่หนังหัว <laughs> จริงนี่เรื่องจริงนะคะก็อยู่คู่เมืองไทยมานานแล้วแต่ยังไม่เจ๊งนะคะ <laughs> นั่นก็คือ โอ ดี บี โอ ซื้ออันนี้มาในราคาห้าสิบเก้าบาทซึ่งเขาเอามาเซลล์นะคะซึ่งไม่รู้ใกล้หมดอายุแล้วยังแต่ว่าถ้าไม่ขึ้นลาเนี่ยก็ถือว่ายังใช้ได้นะคะอ่ะเรามาเลือกใช้เบอร์ศูนย์สี่กันดีกว่านะคะทาสี เหี้ยอะไรเดีย <laughs> ทาสีกระเอ่อสีอ่อนไปก่อนนะคะสีส้มนะคะทาไปที่เปลือกตา MadamPam คะไม่คิดจะทาตาสีอื่นบ้างเลยเหรอคะเออคือเอาตรงๆเนี่ยสีพวกนี้เนี่ยทาวันไหนก็รอดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนมึงดวงตกเนี่ยมึงจะไม่รอดเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะแหม ทาแล้วก็มืดไม่สวยเลยนะคะก็คือไม่รอดไม่รอดก็คือไม่รอดนะคะบางทีเนี่ยงานแต่งเนี่ยมีวันเดียววางแผนกันมาเป็นสิบเป็นร้อยนะคะตั้งแต่เลือกโทนสีชุดตั้งแต่เลือกนู่นเลือกนี่เลือกสารพัดอีสัตว์เลือกเยอะยิ่งกว่าเจ้าสาวอีว่าเจ้าสาวเนี่ยกูก็เจอบ่อยนะคะอ่ะแต่งหน้าทาใต้ตาได้ค่ะแล้วก็มีเพื่อนเจ้าสาวเยี่ยๆเนี่ยที่เราเคยจำได้ก็คือว่ามันทำอะไรรู้ไหมมันทำเอ่อมันยืมของของเราซึ่งเป็นแอร์โฮสเตสนะคะซึ่งเป็นงานแต่งงานหนึ่งที่เจ้าสาวเนี่ยแต่งชุดกี่เพ้าแล้วผมข้างหน้าเนี่ยเราทำแบบว่าลอนหยักๆอย่างนี้ให้นะคะแต่กูไม่เรียกถูกๆหรอกเดี๋ยวเป็นคนไปหาเจอดีนะทำทำเสียดายมากเลยที่แบบว่าคุณวิทย์ไม่ถ่ายติดมาคือน้องคือแบบว่าพี่คะยืมกิ๊บยืมสเปรย์ให้หน่อยได้ไหมคะอ๋อร้อยหนึ่งค่ะอีดอกนี้บอกว่าโอ๊ยไม่มีน้ำใจเลยนะคะกูก็เลยบอกว่าอ่ะโอเคน้ำใจก็มีก็ได้อ่ะกูให้ฟรีพอให้ยืมเสร็จปุ๊บเราทิ้งไว้ในห้องน้ำมันไม่เอามาคืนด้วยอีสัตว์นี่เหี้ยมากจริงๆนะคะเอามาคืนก็จบถูกปะกูค่ะเดินไปบอกน้องคะยืมของไปไม่คิดจะเอามาคืนเลยนะคะมารยาทมีไหมเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยเขาก็ต้องมีมารยาทไม่ใช่เหรอคะเขาไม่สอนเหรอคะบนเครื่องเนี่ยมารยาทเนี่ยค่ะอีดอกนั้นทำมึนเฉย อีดอกแกล้งตายซะงั้นนะ รู้สึกบ้างไหมไม่รู้สึกนะคะถ้ามึงได้ยินอยู่เนี่ยไม่ต้องห่วงค่ะนี่คือกูด่ามึงนะคะอีช้างเย็ด <laughs> แล้วใครนะคะที่เดินทางไกลๆแล้วก็ต้องแต่งหน้าบ่อยๆอย่างเงี้ยเหมือนแอร์โฮสเตสแอร์รถทัวร์แอร์รถไฟอย่างเงี้ยพกไว้เลยค่ะนี่ผลิตภัณฑ์ขาวมณีนะคะโรยใส่มือแล้วก็เอาพับเนี่ยแต่แต่แต่ทั่วใบหน้าจะช่วยคง makeup ของคุณให้ยืนยงอยู่นานนะคะอยู่จนรูบานยานย้วยจนหน้ามึงล้างนั่นแหละหน้าก็ยังเป๊ะนะคะและที่สำคัญค่ะไม่เป็นคราบด้วยนะคะแต่คุณต้องทารองพื้นห้ามหนามากอ่ะและต่อจากนั้นใช้ดินสออันละยี่สิบบาทก็กลัวไปเช่าชุดหมดแล้วไงเดี๋ยวไม่เหลือตังค์ใส่ซองอีดอกยังไม่รวมค่าแท็กซี่ไปด้วยนะแล้วน้ำมันแม่งก็แพงกันเหลือเกินนะคะอย่าได้ยอมค่ะอย่าได้หยุดนะคะอ่ะเขียนอายไลเนอร์ไปที่ใต้ดวงตา เยี่ยหักคามือเลย <laughs> ทาไปบางคนเนี่ยใช้ดินสอแขกอ่ะดินสอแขกก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะเอาวันนี้เนี่ยเราจะเป็นแบบว่าโทนสาวเกาหลีหางตายาวๆนะคะอ่าชื่อน้องคันไตฮีหรือเปล่าเปลี่ยนชื่อแล้วฮีมึงเมนจัง <laughs> นางสาวฮีฮึงเหม็นจัง <laughs> ฮีฮึงเหม็นจังนะคะอันนี้คือชื่อใหม่ของ MadamPam นะคะเป็นสาวเกาหลีรับบทสาวเกาหลีแล้วหนึ่งคันไตฮีเนี่ยพักก่อนอาทาไปนะคะหอหางยาวๆนิดนึงเราก็มาใช้สีที่เข้มกว่าเข้มสุดเลยแหละอ่ะทาทับสีดำไปอ่ะทาทับไปแล้วก็ตาฟุ้งๆนิดนึงอ่า สาวน้องๆเนี่ยก็แบบว่าแบบ feel แบบเอ้ยไม่เยอะได้ไหมคะ MadamPam เอ่อคือต้องเช็คเงาหน้าก่อนนะคะถ้าเกิดมึงสวยตั้งแต่กำเนิดทุนมาเยอะหมอให้มาดีหนังหน้าไม่มีรอยเหี่ยวย่นไม่มีรอยสิวจมูกโด่งมาแล้วเหมือนลูกทุ่งแอฟริกันอเมริกันนะคะปากเนี่ยเป็นสีชมพูระเรื่ออ่อนๆได้ค่ะแต่ถ้าแกนจมูกมึงมาแบบว่าแหมบยโสธรเลยอะไรอย่างนี้นะคะพี่ก็จะบอกว่าเออน้องคะใส่เพิ่มขึ้นเถอะค่ะกูไม่ได้สงสารใครหรอกกูสงสารเฮ้ยเดี๋ยวเสียชื่อนะคะเอาชื่อเสียงทั้งหมดของ MadamPam มาทิ้งอะไรอย่างเงี้ยบางคนเนี่ยแต่งอ่อนแล้วสวยแต่บางคนเนี่ยแต่งอ่อนแล้วไม่สวยนะคะเราก็ต้องเลือกนะคะว่าแต่งอ่อนแล้วสวยหรือไม่สวยเลือกเอานะคะว่าจะเอาอะไรดีนะคะอ่ะแต้มไปค่ะแต้มไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองอ่ะแค่นี้พอแล้วง่ายๆแน่ใจว่าพอเหรอคะ MadamPam เดี๋ยวเดี๋ยวกูเห็นเติมทุบนะคะ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าอยากไม่หน้า drop นะคะแล้วก็ไม่อยากให้สีหน้าเนี่ยดำก็ต้องใช้นี่เลยค่ะแป้งขาวมณีนะจ๊ะเทคนิคดีๆที่ MadamPam บอกต่อเรามาใส่ glitter นะคะซึ่งซื้อมาเนี่ยอันละร้อยนะคะจากตลาดนัดกลางตาแล้วก็หัวตานิดนึงถามว่าทำไมไม่ใส่เยอะคะอีดอกเดี๋ยวเงากว่าชุดนะคะถ้าหน้าไม่บานเป็นจานดาวเทียมก็เป็นกระทะตาหัวม้าลายหรือตาจระเข้นะคะเอาแบบว่าเลือกเอาละกันว่าจะเป็นตาหัวม้าลายหรือจระเข้เบาๆเบาๆ <laughs> บางทีนะใส่ดอกไม่ยั้งแต่งเองสวยเองถ้าไม่มีใครชมก็เข้าห้องน้ำแล้วก็มานั่งดูอยู่หน้ากระจกโอ้กูสวยเนาะกูสวยเนาะกูสวยเนาะ <laughs> แต่ถามว่าตัว MadamPam เองเนี่ยอยากไปไหมงานแต่งอยากไปไม่มีใครชวนเลยอีเหี้ยเพื่อนก็ไม่แต่งงานเหรอแต่งแต่ไม่มีใครชวนกูใส่ซองเยอะด้วยนะบางทีกูใส่ซองห้าพันหมื่นนึงเลยนะถามว่าทำไมไม่มีใครชวนอ๋ออีสัตว์กูสวยกว่าเพราะไปในฐานะอะไรคะดาราสาว <laughs> ทาอายไลเนอร์ค่ะยาวๆไปนะคะไม่ต้องกลัวอ่อนค่ะ เราอะอยากไปชุดเนี่ยพร้อมมากถามว่าใส่เดินเล่นอยู่ในบ้านเหรอใช่มีครบหมดทุกสีแค่มึงบอกมาว่าจะให้กูไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวหรือให้กูทำอะไรก็แล้วแต่กูพร้อมหน้าผมกูก็พร้อมไม่ต้องรอใครแต่งเองได้ไม่ต้อง support เช่าชุดเหี้ยอะไรมากูก็ไม่ต้องเช่าเนี่ยมีพร้อมหมดแล้วซื้อพร้อมหมดแล้วพร้อมไปค่ะพร้อมออกงานแต่ถามมีคนชวนไหมอืมไม่มีเลย <laughs> อยากให้ MadamPam อยู่ด้วยจังเลยค่ะแต่พอเห็นกูตัวจริงเท่านั้นแหละเออ MadamPam กลับเถอะค่ะถามเพราะอะไรอีดอกมีคนขอกูถ่ายรูปเยอะกว่าเจ้าสาวสงสารเจ้าสาวกูกลับบ้านก็ได้นะโอเค เจ็บปะล่ะ <laughs> อ่าหลายคนก็คงถามนะคะว่า MadamPam เนี่ยทำไมชอบทาปากสีส้มนะคะมึงจะให้กูทาสีอะไรอีสัตว์ให้กูทาสีน้ำเงินเดินออกจากบ้านเหรอหรือว่าเอาทาสีเขียวหรือว่าสีม่วงหรือว่าสีชมพูเหมือนกับของรันเนี่ยออกใหม่นี่ดอกทองออกมาเนี่ยเป็นสีน้ำตาลหมดเลยนะคะน้ำตาลชมพูน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มอีสัตว์ออกมาเนี่ยมึงไปถามพี่ป้อมวินิตนะคะว่าทำไมไม่ออกสีประหลาดประหลาดมาบ้างหลายคนบอกว่าเห็นแต่ MadamPam ทาอยู่แต่สีนั้นสีนี้เออเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะคะ อีดอกเขาให้ฟรีแล้วยังด่าเขาอีกอีแพมเอ้ยเรามาใช้ลิปสติกนะคะเบอร์ศูนย์หนึ่งทาไปที่ขอบปาก เราจะทำการทาปากแบบสี limited edition ใครก็แล้วแต่ไม่สามารถเลียนแบบเราได้เพราะว่ามาถามอีกทีนึงกูก็ลืมแล้วว่ากูทาสีอะไร <laughs> เราก็มาใช้สีอ่อนค่ะเบอร์ศูนย์สองนะคะซึ่งเป็นสีส้มหนักกว่าเดิม หลังจากฟังคลิปนี้จบตระหนักกันด้วยว่าเช่าชุดมาแพงไม่ได้แต่งหน้าสวยนะคะก็หมายความว่าจะสวยขึ้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะแต่งไปก่อนค่ะเอาหน้าสวยไว้ก่อนนะคะหน้าสวยหุ่นสับมีชัยไปกว่าครึ่งอ่าเราทาตาไม่เข้มแต่เราติดขนตาเนี่ยเข้มมากเนื่องจากอะไรคะขนตาคู่ละยี่สิบบาท เออติดไปเลยแนะนำนะคะถ้าเกลียดใครเนี่ยเราใส่ตังไปสามร้อยห้าสิบใช่ปะเราเขียนชื่อคนนั้นนะติดไว้หน้าซองนะคะแล้วทุกคนก็จะรู้ว่าอีดอกเนี่ยให้ซองน้อยนะปั่นไปเลยค่ะปั่นไปเลยเกลียดใครใส่ชื่อคนนั้นเกลียดเพื่อนคนไหนนะคะมึงใส่ซองชื่อคนนั้นไปเลยค่ะทำไมกูสอนดีขนาดนี้ <laughs> ใครอยากทำอย่างนั้นทำได้ค่ะไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะยังไม่จดสิทธิบัตรเลยค่ะอ่ะทากาวให้หมาดแล้วค่อยติดนะคะ อ่ะชั้นเดียวสวยไหมสวยแต่เดี๋ยวประดับไฟอีสัตว์เดี๋ยวมองไม่เห็น ใส่อีกชั้นหนึ่งอย่าได้หยุดเออมันต้องอย่างนี้สิสวยเสร็จจบถ้าไม่สวยอีสัตว์ก็เดินไปล้างหน้าแล้วก็แต่งใหม่จบรู้เรื่อง <laughs> แต่เรื่องผิวเนี่ย MadamPam ขอบอกไว้เลยมันดีจริงนะคะแป้งขาวมณีเนี่ยใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะไม่ว่าคุณจะผิวสีอะไรแค่ใช้รองพื้นสีนั้นคุณก็ทาตรงนี้ได้เลยนะคะส่วนใครเนี่ยไม่ชอบทารองพื้นทาครีมบำรุงคุณก็ทาแป้งทับไปได้เลยเช่นเดียวกันนะคะมันทำให้หน้าคุณเนี่ยสวยผ่องสดใสออร่าไปทั้งวันอย่างแน่นอนค่ะด้วยราคาสามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะอ่ะปัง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 อ่ะปัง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  <laughs> อุ้ยตายแล้วเปลี่ยนมากสวยมากหน้าเนียนมากคุณขาอ่ะหน้าอย่างนี้สวยขนาดนี้แต่หัวจะเถิกอย่างนี้ไม่ได้อ้าวเรามาใช้ hair shadow MadamPam ค่ะหนึ่งชิ้นสามร้อยบาทแต้มไปเลยค่ะที่หนังศีรษะนะคะแต้มไปก่อนค่ะอย่านะคะอย่าไม่แต้มนะเพราะบางทีเนี่ยเราไปในงานเนี่ยไฟสาดลงกลางหัวแล้วหัวล้านเนี่ยไม่ปังนะคะอยากปังอยากเป๊ะอย่าง perfect แบบว่าไรที่ติก็ต้องมี hair shadow MadamPam ติดตัวไว้นะคะหนึ่งชิ้นสามร้อยบาทนะคะของ MadamPam เลยค่ะรีบซื้อเลยค่ะอันนี้สามร้อยแต่อันนี้สามเก้าขาวมณีปังไม่ไหว <laughs> ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ไปเช่าชุดแพงแต่หน้าเหี้ยนะคะก็ทำตามกับคลิปนี้ไปเลยนะคะเอาเป็นว่า MadamPam สอนให้รอดแล้วแต่คุณจะรอดไม่รอดอยู่ที่ตัวคุณนะคะและสิ่งที่มาดามแนะนำก็คือนี่เลยค่ะแป้งขาวมณีค่ะขาวกว่านี้ก็กี MadamPam อ่ะอีดอกไม่ใช่แล้วล่ะเอาเป็นว่าสามสิบเก้าบาทคุณก็สวยได้ทั้งสูตรนี่เลยค่ะขาวใสและสูตรไร้สิวนะคะสีเหลืองสองสีนี้ไปตามหากันได้เลยค่ะ MadamPam สวยได้คุณก็ต้องสวยได้ MadamPam บอกได้เลยค่ะไม่มีกักหน้าสวยจริงค่ะใช้จริงไม่หลอกกันค่ะเพราะ MadamPam เนี่ยส่งต่อสิ่งดีๆส่งความสวยให้คุณถึงบ้านนะคะและเจอกันใหม่แค่สามสิบเก้าบาทจัดไปเลยสิคะอย่าเสียดาย